สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ตำข้าวปุ้น เมนูสุดแซ่บประจำช่องครับ กินหยังบ่ออกตำข้าวปุ้นไว้ก่อน อากาศหนาวๆ มื้อนี้ สด สด อืม ผักกับผักสดๆ อืม หวาน ผักสดๆ เฮาอยู่หลังบ้านครับ บ่ว่าหลายอย่าห่างมื้อนี้ นำเลย เปิดกล้องมานำเลย บ่ต้องอารัมภบทมื้อนี้ ผักกะหวานๆ มาเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้ใดกำลังเบิ่งคลิปอยู่ กลืนน้ำลายนำก็ได้ ฝูงบินต่ำหลายขนาด ผักก็บ่ได้ซื้อ โอ้ย กินเข้าไป ปลาแดกอันใหม่ครับ ลองปลาแดกใหม่ดูมื้อนี้ ปลาร้าปลานิลทองเขาว่า ของลูกพี่เก่า พ่อใหญ่สว่าง ปลานิลทอง แต่ก่อนเคยเป็นเซลส์ขายปุ๋ยให้เพิ่นนะครับ บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดปลาแดกซุมื้อนี้ บ่ได้เป็นนายหน้านายเนื้อหยังดอกครับ ซื้อมาลองกินเบิ่งซื่อ อ่า แซ่บ แต่ก่อนบ่ เป็นคนบ่มักข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง บัดนี้เมียเฮ็ดให้กิน ดูเขา ดูเขา มักซะแล้วบัดนี้ ขาดบ่ได้ครับ กินทุกมื้อบัดนี้ข้าวปุ้นนี่ แต่บางมื้ออาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ อืม แก้หวัดอย่างดีเลย กินผัก เผ็ดๆ ใส่ผักเข้าไป เผ็ดขนาด หูอื้อแล้ว ฟินสุดๆ ลองสลัดกันมาเนี่ย ว้า จักสดบ่สดยังมีเฟืองอยู่ ในผักก็ได้ อืม
เป็นกาว
อืม สด สดจริงๆ ฟางยังติดอยู่ครับ ลวกมาก็ล้าง ล้างน้ำจักหน่อย นำเลย นี่คำนี้ ใส่พร้อมกัน อืม อืม